พามพามหลายๆคนนะครับผมก็มาดูกันครับว่าคลิปนี้ผมจะมาแนะนำท่าอะไรนะครับ ก็จะบอกว่าหลายๆ คนก็มีปัญหาเรื่องของการทำท่า Squat ใช่ไหมครับบางคนทำหัวเข่าเลย บางคนนั่งไม่ได้นะครับ แล้วเราจะทำยังไงให้มันถูกต้องนะครับ เราก็มาดูว่าท่าที่มันถูกต้องมันทำยังไงครับหนึ่งนะครับ มันจะทำอย่างนี้ครับผมก็คือเท้าแยกอยู่ประมาณหัวไหล่นะครับ แล้วจากนั้นก็ ย่อตัวลงไปในลักษณะที่หัวเข่า ไม่พุ่งไปข้างหน้าเกินไปเท้านะครับ ดังนั้นนะครับผมหลายๆคนมีปัญหาเรื่องการทำท่านี้ basic ครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะทำในการเริ่มต้นครับ ให้หานะครับเก้าอี้นะครับ หรือว่าอะไรก็ได้มาทดแทนให้คุณสามารถที่จะนั่งได้นะครับ คุณก็นั่งลงไปนะครับ แล้วคุณก็ยืนขึ้นมาปกติครับ เวลาที่คุณจะนั่งให้คุณหย่อนก้นไปข้างหลังก่อน แล้วคุณก็ยืนขึ้นมานะครับลองจัดท่ากับเก้าอี้ก่อนนะครับ หรือว่าโต๊ะหรือว่าอะไรที่คุณมีอยู่ก็ได้นะครับ แล้วจากนั้นคุณก็ค่อยมาฝึก แบบ free weight เกิดขึ้นครับผม ก็ขอบคุณนะครับกับออกกำลังกายง่ายๆ สไตล์ TrainerVic นะครับผมขอบคุณครับ